นี้นะคะเราจะมาอธิบายกันในเรื่องของ augmented sixth chord นะคะ augmented sixth chord เนี่ยคือคอร์ดที่ สี่ ในคีย์นั้นๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเติม ประกอบไปด้วยนะคะ ไอ ที ก็คือย่อมาจากอิตาเลียน เอฟ อาร์ ย่อมาจากฟรานซ์แล้วก็ จี อี อาร์ ค่ะ ย่อมาจากเยอรมัน และทุกตัวนะคะจะมีการพลิกกลับหนึ่งครั้งเสมอค่ะ ในทางของ major นะคะกฎของมันก็คือ ลดตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ลดตัวที่ สาม ค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ คีย์ G major อิตาเลียนนะคะ ก็จะนับไปโดเรมีฟา ก็จะได้เป็น F ใส่ sharp ค่ะ เพิ่มตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ A ใส่แฟลตค่ะ ก็คือลดตัวที่ สาม แล้วก็มีตัว C แล้วก็มีตัว C ซ้ำอีกรอบค่ะ เพราะว่าตามเงื่อนไขของอิตาเลียนเนี่ยคือเพิ่มโน้ตตัวที่ ห้า มา ต่อไปก็จะเป็นฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ F sharp A flat แล้วก็ตัว C แต่ว่าเปลี่ยน C นะคะเป็น D เพราะว่ากฎของมันก็คือเพิ่มโน้ตตัวที่ สอง ค่ะ ต่อไปค่ะสุดท้ายก็คือเยอรมัน F sharp A flat ตัว C แล้วก็ตัว E ค่ะ ตามกฎก็คือเพิ่มโน้ตตัวที่ สาม มานะคะ ส่วนในทาง minor ก็คือ key A minor นะคะ ก็จะข้างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ก็คือแต่ว่าเราจะทำการเพิ่มแค่ตัวที่ หนึ่ง เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของเพลงที่ใส่ augmented sixth chord นะคะ ตัวอย่างจะเป็นไงเชิญชมได้เลยค่ะ